สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับมูลนิธิภาษาดัตช์ของฉันนะคะ โอ้โห ลมหนักมากข้างนอกนะคะฉันหลับไม่ลงเลยนะก็กลัวว่าหลังคามันจะปลิวหรือเปล่านะคะทำอะไรได้ไหมคะ พายุขนาดนี้ไม่นะคะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะนั่งคิดตอนนี้เลยเจ็ดหัวข้อนะคะดิฉันไม่ได้เตรียมมาก่อนเลย ก็คิดว่ามันไม่ได้ยากก็คิดว่าอยากจะมาแชร์นะคะเจ็ดหัวข้อวันนี้เรื่องเวลานะคะเอิ่มอ่ะนะคะดิฉันก็เขียนเขียนเลขไปเจ็ดหัวข้อ ทีนี้เดี๋ยวเวลาดิฉันทำเสร็จก็จะเขียนให้ละเอียดนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องเวลา เพราะว่านักเรียนหลายคนบางทีว่าพี่นาหนูยังงงๆเรื่องเวลานะคะแต่ดิฉันมองว่าเรื่องเวลาของภาษาดัตช์ง่ายมากเลยนะคะง่ายง่ายจริงๆนะคะบางคนบางคนก็บอกว่าได้สิพี่นาอยู่นานแล้วแต่หนูเพิ่งมานะคะวันนี้ก็เอาใจนักเรียนใหม่นะคะวันนี้ดิฉันมีเจ็ดเวลาที่ดิฉันจะเขียนแล้วว่าในภาษาดัตช์เขาพูดว่ายังไงนะคะเรามาดู ศูนย์เก้าจุดหนึ่งห้า ในภาษาดัตช์เขาเรียกว่าอะไรคะ Het is kwart over negen นะคะ Het is kwart over negen ศูนย์เก้าจุดหนึ่งห้า นะคะสองนะคะ สิบสี่จุดสองศูนย์ เขาพูดว่ายังไงคะ สิบสี่จุดสองศูนย์ เขาก็จะพูดว่า Het is tien voor half drie ง่ายใช่ไหมคะ ง่ายมากนะคะ แต่แต่แปลกนะไอ้เรื่องเวลานี่รู้แล้วรู้เลยจะไม่ค่อยลืมนะคะอ่ะข้อสาม สิบหกจุดสองห้า ในภาษาดัตช์เขาพูดว่ายังไง สิบหกจุดสองห้า เขาก็จะพูดว่า Het is five voor half five นะคะ five voor half five นะคะอ่ะลองไปสังเกตดูนะว่าทำไมพี่นาพูดแบบนี้นะคะ ข้อสี่นะคะ ยี่สิบสามจุดศูนย์ห้า ในภาษาดัตช์เขาพูดว่ายังไงอ่าในภาษาดัตช์เขาก็จะพูดว่า Het is five over elf อ่านะคะ ยี่สิบสามจุดศูนย์ห้า ง่ายมากนะคะ ข้อห้านะคะ สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ถ้าเราเห็นเลข สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ในภาษาดัตช์เขาพูดว่ายังไงอ่าในภาษาดัตช์เขาก็จะพูดว่า Het is tien over elf อ่าใช่ไหมคะ บางคนก็บอกง่าย หนูก็ว่าง่ายนะ แต่ดิฉันคิดว่าดิฉันได้ยินนักเรียนหลายคนบอกว่า นักเรียนในห้องก็บางคนก็ยังไม่คล่อง ดิฉันก็ได้รับข้อความด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าเออพี่นาทำเรื่องเวลาบ่อยๆนะคะสำหรับดิฉันดิฉันว่าเออภาษาดัตช์เรื่องเวลานี้ง่ายมากๆนะคะข้อหก ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ ในภาษาดัตช์เขาเรียกว่าอะไรคะ Het is tien over half elf นะคะ half elf เพราะว่าสองสองนะคะเป็น half elf นะคะอ่ะสองสองมันคือสิบสี่ทุ่มนะคะ แต่ที่นี่เขาก็จะพูดว่า tien uur นะคะอ่า zeven นะคะข้อเจ็ด สิบจุดสามศูนย์ ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ สิบจุดสามศูนย์ ก็คือ het is half elf นะคะโอเคนะคะเจ็ดหัวข้อ ใครที่ยังไม่คล่องเรื่องเวลาก็ลองสังเกตดู ดิฉันว่าเรื่องเวลามันบางทีถ้าไม่คล่องเวลาเขาถามเราจะคิดนาน Het is het is แล้วเราก็นั่งบวกลบคูณหารในสมอง het is ไปยังไงนะ Kwart หรือว่า voor หรือว่า half หรือว่า over ใช่ไหมคะ มันจะงงๆ แต่เจ็ดหัวข้อนี้ลองสังเกตดูนะคะ ง่ายๆ สั้นๆ ก็อยากจะพูดว่า Fijne kerstdagen allemaal ยังไม่ถึงนะคะ วันจันทร์วันอังคารแต่ก็ยาวเลย เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารสี่วัน โอ้โห ฉลองกันยาวนะคะพุงปลิ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณข้อความขอบ inbox นะคะ แล้วก็หลายคนที่สั่งหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็ดิฉันก็จะพยายามทำอะไรที่แบบว่าตอนนี้ก็จะทำน้อยลงนะ คิดว่าเพราะมันปีใหม่ แล้วก็ทุกคนก็จะฉลองไม่มีใครก็คิดว่าช่วงนี้ทำน้อยนะคะเอ่อไม่ได้ไลฟ์เยอะแล้วก็ไม่ได้ทำวิดีโอเยอะ แต่จะมาทำสั้นๆ เอาแบบว่าเอออย่าทิ้งไปเลย เดี๋ยวจะดึงกลับยากนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ แล้วคิดว่ามีประโยชน์สำหรับหลายคนที่ยังไม่คล่องเรื่องเวลานะคะ Fijne avond nog นะคะ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดสิบ นะคะ ก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดสิบ นะคะ ก็เราจะพูดว่า het is tien over negen นะคะ ขอให้ทุกคน enjoy กับคริสต์มาสแล้วก็มีความสุขมาก ๆ นะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ